คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในขณะที่บางคนกลับย่ำอยู่กับที่ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์หรือโอกาส แต่เป็นเพราะพฤติกรรมที่พวกเขาเลือกแสดงออก วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 พฤติกรรมแย่ๆ ที่คนเก่งจะไม่มีทางทำถ้าคุณอยากก้าวหน้าในชีวิตลองสังเกตดูว่าตัวเองมีพฤติกรรมเหล่านี้หรือไม่ และถ้ามีถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ข้อ 1 โทษคนอื่นอยู่เสมอ เคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ อะไรผิดพลาดขึ้นมาก็โทษคนอื่นก่อนเลยไม่เคยย้อนดูตัวเองว่าทำอะไรพลาดไปบ้างเจ้านายติติงงาน ก็โทษเพื่อนร่วมงานธุรกิจไปไม่รอด ก็โทษเศรษฐกิจแฟนบอกเลิก ก็โทษอีกฝ่ายหมดจด แต่ถ้าลองสังเกตดูคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ เขาไม่เสียเวลาหาแพะรับบาปหรอกครับ เพราะพวกเขารู้ว่าการโทษคนอื่นไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปสิ่งที่เขาทำคือยอมรับและแก้ไข สมมติคุณทำโปรเจกต์พลาดแทนที่จะบอกว่า เพราะทีมงานไม่ดีลองถามตัวเองว่าฉันสามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง คนเก่งมองปัญหาเป็นโอกาสในการพัฒนาไม่ใช่ข้ออ้างให้ตัวเองดูดีนี่แหละครับเหตุผลที่พวกเขาเดินหน้าต่อได้เร็วในขณะที่บางคนมัวแต่โทษคนนั้นคนนี้ จนสุดท้ายก็ไม่ไปไหนเลย ถ้าคุณรู้ตัวว่ามีนิสัยโทษคนอื่นเป็นประจำต่อไปนี้ คือวิธีฝึกตัวเองให้เลิกนิสัยนี้ และก้าวไปสู่ความสำเร็จ เริ่มจากการฝึกสังเกตตัวเองเวลามีปัญหาเกิดขึ้นลองหยุด และถามตัวเองว่า ฉันมีส่วนทำให้เกิดปัญหานี้ไหม หรือฉันสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อแก้ไข แทนที่จะรีบหาคนผิดหรือหาข้ออ้างการตั้งคำถามเหล่านี้ จะช่วยให้คุณพัฒนาทัศนคติและเรียนรู้จากความผิดพลาด อีกสิ่งที่สำคัญคือการรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำยอมรับว่าทุกการกระทำของคุณมีผลลัพธ์ถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวังแทนที่จะโทษคนอื่นให้โฟกัสที่การเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพราะยิ่งคุณรับผิดชอบชีวิตตัวเองมากเท่าไรคุณจะยิ่งสามารถควบคุมมันได้มากขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้คำพูดที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันก็มีผลต่อวิธีคิดของคุณลองเปลี่ยนคำพูดของตัวเองดูเช่นแทนที่จะพูดว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉัน ให้พูดว่าฉันสามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง หรือแทนที่จะพูดว่าฉันไม่มีทางทำสำเร็จ เพราะให้พูดว่าฉันต้องหาวิธีทำให้มันสำเร็จให้ได้ การเปลี่ยนคำพูดเหล่านี้ จะทำให้คุณเปลี่ยนมุมมอง และมองเห็นโอกาสแทนที่จะมองหาข้อแก้ตัว ถ้าคุณอยากเติบโตในชีวิตอย่ามัวแต่เสียเวลาหาคนผิดทุกวินาทีที่ใช้ไปกับการโทษคนอื่น คือเวลาที่คุณเสียโอกาสพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้โชคดี หรือเกิดมาพร้อมพรสวรรค์เสมอไปแต่พวกเขาเลือกที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองเรียนรู้จากความผิดพลาด และก้าวต่อไปอย่างมีเป้าหมายนี่แหละครับสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป ข้อ 2 ดูถูกและเหยียดหยามผู้อื่น เคยเจอคนประเภทที่ชอบดูถูกคนอื่นไหมครับ เวลามีใครพยายามทำอะไรใหม่ๆ หรือมีความฝันพวกเขาจะพูดว่าทำแบบนี้ไม่ได้หรอก ไม่มีทางสำเร็จหรอก หรือบางทีก็แค่หัวเราะเยาะคนอื่นเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่ลองสังเกตดูนะครับคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ เขาไม่เสียเวลาดูถูกใคร เพราะพวกเขารู้ว่าทุกคณะมีศักยภาพของตัวเอง และในโลกนี้ไม่มีใครรู้อนาคตจริงๆว่าใครจะไปได้ไกลแค่ไหนคนที่เคยถูกดูถูกว่าทำไม่ได้หลายคนสุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ที่สำคัญคนเก่งจะให้เกียรติผู้อื่น เพราะพวกเขารู้ว่าทุกคนมีบางอย่างให้เรียนรู้ เสมอบางทีคนที่คุณดูถูกในวันนี้ อาจเป็นคนที่คุณต้องขอคำปรึกษาในอนาคตก็ได้ ข้อ 3 พูดมากกว่าลงมือทำ เคยเจอคนที่ชอบพูดเรื่องความฝันใหญ่โต แต่พอเวลาผ่านไปก็ยังอยู่ที่เดิมไหมครับ คนแบบนี้มักจะพูดว่าเดี๋ยวจะทำกำลังวางแผนอยู่ หรือถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่จะเริ่มแน่นอน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่เสียเวลาพูดมากเกินไป แต่พวกเขาจะลงมือทำทันที เพราะพวกเขารู้ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดการเริ่มต้นแม้เพียงเล็กน้อยก็ดีกว่าการรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่อยลงมือ ดังนั้นถ้าคุณมีเป้าหมายหรือความฝันอย่ามัวแต่พูดถึงมันลองเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างตั้งแต่วันนี้แล้วให้ผลลัพธ์เป็นตัวพูดแทนครับ ข้อ 4 กลัวการเปลี่ยนแปลงและไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ หลายคนอยากให้ชีวิตดีขึ้นแต่พอถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงกลับถอยหนีกลัวสิ่งใหม่ๆ กลัวล้มเหลว หรือบางทีก็คิดว่าแค่นี้ก็ดีแล้วไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มหรอก แต่คนที่เก่งและประสบความสำเร็จพวกเขารู้ดีว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติของชีวิตถ้าหยุดนิ่งเมื่อไหร่นั่นแปลว่าเรากำลังถอยหลัง เพราะโลกหมุนไปทุกวันความรู้ใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาคนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด ถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้จากคนรอบข้างอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันอาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้ครับ ข้อ 5 อิจฉาความสำเร็จของผู้อื่น เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบางคนถึงได้ดีตลอดในขณะที่เรายังย่ำอยู่กับที่ หลายคนพอเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแทนที่จะรู้สึกยินดี กลับเกิดความอิจฉาคิดว่าทำไมเขาโชคดีจัง หรือเขาต้องมีเส้นสายแน่ๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆ คนที่เก่งและประสบความสำเร็จจริงๆ จะไม่มีเวลามานั่งอิจฉาใคร เพราะพวกเขารู้ว่าความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้ลดคุณค่าของตัวเองตรงกันข้ามพวกเขาจะใช้มันเป็นแรงบันดาลใจเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วนำมาปรับใช้กับตัวเอง แทนที่จะเสียเวลานั่งอิจฉาลองถามตัวเองดูครับว่าเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรให้ไปถึงจุดนั้นได้ ถ้าคุณเอาเวลาที่อิจฉาคนอื่นมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองเชื่อเถอะครับว่าคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ถ้าคุณอยากเติบโตและประสบความสำเร็จลองสังเกตดูว่าตัวเองมีพฤติกรรมเหล่านี้หรือเปล่าถ้ามีถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วครับ เพราะคนเก่งไม่ได้แค่มีความสามารถ แต่พวกเขายังรู้จักพัฒนาทัศนคติ และพฤติกรรมให้สอดคล้องกับความสำเร็จด้วย ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองเห็นอะไรบางอย่าง หรือมีข้อไหนที่ตรงกับตัวคุณลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วพบกันครับ